ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เรามีการ training keto ของพนักงานที่จะมาทำร้านอาหาร kin-keto กันนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็จะมีดิฉันนะคะโซดาเป็นหัวหน้าส่วนงานของวิจัยและพัฒนาค่ะ แล้วก็มีน้องเนค่ะ น้องโดนัทค่ะ แล้วก็นี่น้องเพียงนะคะ ที่จะมาเป็นเอ่อคน cooking ร้าน kin-keto ของเราวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อาหารที่ออกมานั้นจะมีหน้าตาน่ารับประทาน แล้วก็ดูมีสุขภาพดีอย่างไรนะคะ ติดตามกันค่ะ สามารถสั่งซื้ออาหารจากร้าน kin-keto ได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แมน และติดตามข้อมูลดีๆที่ได้ทั้งสาระและประโยชน์จากเราผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ Official หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า สอง ค่ะ